ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าพี่ไม่คิดว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้นะครับเนาะและพี่เชื่อว่านะครับเนาะหลายๆคนก็คงไม่คิดเหมือนพี่นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมฟรีๆเป็นตู้ Lucky Royale นะครับที่สามารถใช้เพียงเหรียญกอรอย่อเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่ารับได้แล้วนะครับเนาะในส่วนของชุดฟรีๆนะครับหรือว่าของฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะไม่ใช่ดิวนะครับก็คือรีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าหมดเหรียญเท่าไหร่นะครับถึงจะเหมาหมดตู้ได้นะครับเพราะว่าบางคนก็มีเหรียญไม่เยอะนะครับเนาะบางคนก็แบบว่าเพิ่งเล่นเกมนะครับเหรียญก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเหรียญไม่มีไม่เป็นไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าใช้เหรียญไม่เยอะเท่าไหร่นะครับใช้เหรียญแบบว่าน้อยๆนะครับเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับเหรียญนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าใช้อะไรประมาณไหนนะครับเนาะถึงจะพอนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมกอรอยอดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตู้ lucky ตัวใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะไม่มีกิจกรรมตัวไหนนะครับที่แบบว่าน่าเล่นขนาดนี้มาก่อนแล้วนะครับทุกคนกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะและในปีนี้นะครับเนาะไม่คิดว่ากิจกรรมแบบนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลายคนถามว่าชุดแบบนี้ไอวอลแบบนี้เคยมาแจกแล้วหรือเปล่านะครับเนาะแน่นอนนะครับเนาะก็เคยมาแจกครั้งหนึ่งหรือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคนที่พลาดไปหรือว่ายังไม่ได้ซุดนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของไอวอลมีซุดนะครับเนาะมีกระเป๋ามีกระทะมี skin รถมีหน้านะครับเนาะแล้วก็ จะมีทางด้านในส่วนของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะส่วนคนไหนมีไปก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่มีนะครับเนาะก็รีบมาสุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่หลายคนถามถึงมากๆเลยนะครับเนาะว่ามีเหรียญกรอย่อเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่ามีเท่าไหร่ก็ต้องได้สุ่มแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเหรียญกรอย่อหมดไปเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือ 1 ครั้งนะครับเนาะเท่ากับ 1,000 10,000 เท่ากับ 10 ครั้งนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าเราจะสุ่ม 10 ครั้งนะครับเนาะก็คือเราต้องได้สุ่มนะครับเนาะครบ 30 ครั้งเพื่อ 1 ไอเทมนะครับทุกคนก็คิดเอาเลยเองเลยกันนะครับเนาะว่าตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่คิดให้ละกันนะครับ ถ้าเราอยากได้เหมาตู้นะครับเนาะก็คืออยู่ที่ 210,000 เหรียญกรอย่อนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 210,000 เหรียญกรอย่อเท่านั้นนะครับเนาะก็ถือว่าเราจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากสุ่มอยากได้สามารถเข้ามาสุ่มกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะ30 ครั้งการันตีได้ 1 อันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับเนาะในส่วนของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับ ทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีการได้ซ้ำด้วยนะครับเนาะก็คือเมื่อเราได้ไอเทมไปแล้วนะครับ ก็ยังมีการได้ซ้ำด้วยนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะย้ำนะครับว่าจะได้ซ้ำด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็คือ skin รถพี่มีแล้วนะครับ ก็ได้ซ้ำมาประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะหลายคนถามมาว่านะครับเนาะก็คือผมมีเพชร100,000ได้ไหมนะครับ ก็ได้เท่าที่ได้ละกันนะครับเนาะขอตอบแบบนี้ละกันนะครับ เพราะว่างบมันต้องใช้นะครับเนาะ100,000นะครับไม่ใช่นะครับก็คือ 210,000นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาประมาณ 1 เดือนนะครับเนาะอยู่กับเราไปยาวๆเลยนะครับไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ได้หน้ากากมาแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นหน้ากากที่แบบว่าเท่มากนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ ถ้าดูนะครับเนาะในส่วนของซีรีส์หรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ไปต่อที่แบบว่าชุดกันดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าอยากได้ชุดตัวนี้มากนะครับ ทุกคนก็คือมันโคตรเท่เลยนะครับเนาะเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คืออัปเดตเข้ามาให้เราได้แบบฟรีๆนะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้แน่นอนละครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนะครับก็คือตอนนี้พี่ก็ได้ชุดมาแล้วนะครับก็ถือว่าชุดก็ไม่ได้ออกยากเท่าไหร่นะครับเนาะหมดไปก็แสนกว่าๆเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเหลือแค่ ice wall เท่านั้นในตอนนี้นะครับเนาะก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่เหลือแค่ ice wall เท่านั้นนะครับเนาะพี่ก็จะได้ครบทุกอันในตู้นี้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้เหมาไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้ ice wall มาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ice wall นะครับก็โคตรจะเท่นะครับเนาะเป็นสีเขียวนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้สะสมนะครับเนาะในส่วนของ skin ปืนต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่เราสามารถทำได้นะครับทุกคนหรือว่าสุ่มสะสมแต้มได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับถ้าทุกคนไม่สุ่มนะครับก็ถือว่าจะเสียดายมากๆนะครับเนาะและวันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทางด้านของคู่หูยาคูซ่านะครับเนาะก็ถือว่ามีชุดตัวใหม่เข้ามาสำหรับสายเติมด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะสำหรับสายเติมเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่ายาคูซ่าหรือว่าชุดยาคูซ่านะครับเนาะมีทั้งชายและหญิงนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากใส่คู่กันก็สามารถใส่ได้นะครับเนาะทั้งชายและหญิงเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะและเป็นกิจกรรมหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะแต่เชื่อเถอะนะครับเนาะว่าทุกคนสุ่มไปนะครับก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีนะครับเนาะเพราะว่ามันมีชุดที่โดนใจเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ก็สุ่มไว้ก็จะดีนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเหมาหมดตู้นะครับก็อยู่ที่ 1,800 เพชรนะครับเนาะสามารถสุ่มได้เลยนะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 9 เพชรนะครับเนาะมาเรามาสุ่มเล่นๆดีกว่าสัก 2-3 กล่องนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับกล่องแรกไม่ได้แล้วนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่ไม่ได้ลุ้น 9 เพชรอยู่แล้วนะครับเนาะก็จัดไป 19 เพชรแล้วกันนะครับทุกคนก็คือ 19 เพชรนะครับเนาะต้องมาแล้วจังหวะนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่จะสุ่มประมาณ 3 กล่องหรือ 4 กล่องแล้วกันนะครับเนาะมาดูแบบว่าจะออกหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้ากล่องแรกไม่ออกก็คือจบแล้วนะครับเนาะนี่นะครับก็คือไม่ได้จริง ๆด้วยนะครับก็น่าจะจบกล่องสุดท้ายนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะไปสุ่มใน ID หลักละกันนะครับเนาะเพราะว่า ID สำรองนะครับพี่จะเอาไว้รีวิวกิจกรรมหรือว่ารีวิวต่างๆนานานะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในการสุ่มนะครับทุกคนก็น่าจะไม่อยากดูนะครับเนาะถ้าอยากดูก็บอกพี่ได้นะครับเนาะพี่ก็จะแบบว่าอัดคลิปให้ดูละกันนะครับเนาะในการสุ่มนะครับเพราะว่าพี่ไม่ชอบนะครับเนาะในการสุ่มนะครับก็เลยแบบว่าจะไม่อัดให้ละกันนะครับเนาะก็เอาเป็นว่า ID หลักพี่จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่กิจกรรมน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากซูมอยากได้หรือว่าพี่ๆขั้นไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากซูมอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้ามาสุ่มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย